เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม Golden Spatula และวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนวทางการเล่น comp ที่แบบโกงมากๆนะครับแล้วเล่นไม่ยากง่ายกว่ารีเบลอีกแต่ว่าโหดมากๆตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมยัน late game เลยครับเล่นได้ตั้งแต่ rank น้อยๆแบบว่า Emerald Diamond Master ยัน Challenger เลยนะครับผม
ซึ่ง comp ที่ว่าก็คือ 6 Automata 4 Quick Striker
การเล่นจะเป็นสไตล์ขึ้นกระดาน 6 หา Nocturne 3 ดาว
และตัวแท้งหลักคือ Blitzcrank นั่นเอง
ก็คิดที่จะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมก็เล่นมาเมื่อเช้านี้เลยก็คือ 11 มกราคม 10 โมงเช้านะครับเล่นในโหมดจัดอันดับด้วยนะครับแต่ว่าในตอนตัดต่อผมจะเบลอฮีโร่ไว้หน่อยนะจะได้ลุ้นๆในเกมกันหน่อยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเป็นแนวแบบ reaction สอนเล่นนะครับซึ่งเป็นคลิปแนวใหม่ที่ผมยังไม่เคยทำมาก่อนนะก็เดี๋ยวลองทำดูนะครับว่าคนดูจะชอบไหมนะครับถ้าเกิดว่าคนดูชอบหรือไม่ชอบยังไงสามารถแนะนำติชมได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับผมอันนี้ก็เล่นใน rank Master 3นะครับก็สำหรับใครที่พร้อมจะไปลุยกับ 6 Automata 4 Quick Striker แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้งแล้วไปลุยกันเลยครับผม และนี่ก็คือผู้ท้าชิงของเรานะครับก็จะ rank ประมาณ Master 3นะครับ Master 4มี Diamond มาคนนึงนะแต่ว่าเล่นแค่85เกมอาจจะเป็น smurf นะครับผมอาจจะเล่นแบบว่า TFT มาก่อนหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มีคนจีนด้วย <laughs> คนจีนมาเล่นกับเราด้วยนะครับตอนนี้เซวิก้าขโมยสมบัติจากภูนะครับแล้วก็มามอบให้นะฮะเราจะร่ำรวยกันนะครับผมก็กระดานแรกได้มาเป็นลักซ์นะครับเดี๋ยวผมจะขอคูณ2นะอันนี้เป็นคลิปแนว reaction การเล่นของตนเองนะครับผมแล้วก็จะมีการอธิบายการเล่นต่างๆแนะนำนะครับ ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะฮะบางทีผมอาจจะโลก <laughs> แบบว่าลง rank แล้วแบบมันอาจจะโลกแล้วแบบมีความผิดพลาดผมก็จะบอกความผิดพลาดของตัวเองคนดูจะได้ไม่ผิดพลาดแบบผมอะไรประมาณนี้นะครับผมอยากลองทำคลิปแนวนี้ดูนะครับเป็นครั้งแรกเลยอ่ะอันแรกความผิดพลาดเกิดแล้วนะครับก็คือ ไอ้หน้าผมมันใหญ่ไปนะครับต้องเลื่อนมาตรงนี้ โอเคหรือว่าไม่สวยอยู่ตรงไหนดี ให้คนดูแนะนำผมได้นะแบบว่า <laughs> อยู่ตรงไหนดีวะ อยู่ตรงนี้แล้วกัน หน้าผมมันไม่ได้จำเป็นหรอกนะดูเกมดีกว่านะครับอ่ะ augment แรกนะครับผมได้ตัว Automata มานะ Automata นะครับได้มา แล้วก็ยังได้ augment ด้วยนะครับเนี่ย Automata ผมกดแบบไม่ลังเลเลยนะครับ Automata Emblem คือ Automata เนี่ยมันจะมีแค่5ตัว1 2 3 4 5นะครับถ้าอยากจะไป6 Automata ต้องใช้ ตรา Emblem 1 อัน นะครับ อันเนี้ยผมตั้ง comp ไวมากทุกคน คือแบบดวงค่อนข้างที่จะอวยผมเหมือนกันนะเกมนี้นะครับ มาถึงแล้วก็ได้ Automata ได้ตั้งบิดได้ Blitzcrank มานะครับ ได้ Twisted Fate ได้ Nocturne นะครับ ได้อามูมูนะฮะ แล้วก็ตัวแบกของ comp นี้นะครับ จะเป็น Nocturne ที่ราคา 2 บาทนะครับ เราจะหา Nocturne กันในกระดาน 6 เราจะเล่นเป็น fast 6นะครับ จะไม่มีการแบบว่าใช้ตังสุ่มหาอามูมูไม่มีนะครับ จะเป็นแบบตามยถากรรมนะครับอามูมูมาก็ดีไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ Nocturne ต้องมานะครับ ต้อง3นะฮะ เพราะเป็นตัวแบกสำคัญนะครับ Nocturne ก็จะเป็นสาย Attack Reaper นะ ก็จะเน้นพลังโจมตี แล้วก็แบบ มีการเด้งเลือด นะครับ แต่ว่าจะเน้นพลังโจมตีที่มากกว่านะครับ แต่ถ้าของแบบมาสายแบบ fighter เด้งเลือดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ พวกตระกูลHand of Justice อันเนี้ยสำคัญนะครับ อันเนี้ยก็ใช้ได้บัตเตอร์เตอร์ถ้าขึ้นมาก็ใช้ได้นะ แต่ว่าถ้าให้สุดจริงๆ แนะนำเป็น Hand of Justice ดาบคริ นะครับ แล้วก็เป็น Edge of Night นะครับ ประมาณนั้นจะโหด แต่ตอนนี้เราใส่ Guard Breaker ไปก่อนนะ Guard Breaker ก็เป็นของที่แบบ เป็นของโจมตีที่ค่อนข้างดีนะครับ ได้อัตรา cri ได้ความเร็วได้คูณความเสียหาย ถ้าตีคนแบบมีโล่เราก็ตีแรงขึ้นอีกแล้วของดีมากๆ อันนี้มันติดมากับ Augment นะครับ ตอนนี้เราได้ที่ 1 เลยนะ เลือด100เต็มนะครับ อุ้ย นี่ครับ ของดีมันอยู่ตรงนี้ทุกคน คือแบบเราได้ตะหลิวมาตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าผสมผ้าคลุมอ่ะเนี่ย ผสมผ้าคลุมอ่ะ จะได้เป็นAutomata Emblem ครับ ผมก็เลยหยิบผ้าคลุมมาในวงล้อนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราจะขึ้น 6 Automata ง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องใช้นี่เลย ไม่ต้องใช้มาซาฮานะครับ เพราะว่ามาซาฮาเนี่ยมันหาค่อนข้างยาก มันต้องแบบขึ้นไปกระดาน 9 นะครับ ถึงจะเจอง่ายๆ กระดาน 8 กระดาน 9 นะครับ แต่ถ้าเนี้ยเราสามารถทำ6 Automata ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ขอแค่เจอคอกแมวนะครับ ตอนนี้ก็คือบอร์ดเราแข็งมาก <laughs> แข็งเป๊กนะครับ แข็งเป๊กเลย แท้งเป็นบิดแข้งนะครับ บิดแข้งเนี่ยแนะนำ item เป็นสายแท้งนะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยใส่เจาะเกราะ ผ้าคลุมกับ Gucci Belt เข็มขัดผ้าคลุมกับ Gucci Belt ใช่ไหมใช่แหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นการทำคลิปแนวนี้ครั้งแรกนะครับ เป็นแบบแนวอธิบายการเล่นแบบบางทีก็จะมี slow นะ แบบตรงไหนสำคัญผมอาจจะ slow เพื่ออธิบายให้ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ Twisted Fate ยืนหลังนะครับ ผมได้ตัวแบบไวจริง นะ อันนี้ เดี๋ยวผมขอหยุดก่อนกินน้ำ คอแห้งทำคลิปแนวนี้มันคอแห้ง ก็ทำคลิปแนวนี้ครับ อันนี้ต้องมาเขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากสปอนก็เข้าได้ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้กระดาน 2-7 แล้วนะ เราเจอกับคลิป คือตอนนี้เราไฟลุกอยู่ที่เลือด100เต็มนะครับ แล้วก็ stack win มา 5 แล้ว เราควรจะชนะต่อไปนะครับ แนวทางการเล่น เดี๋ยวนะ ผมหยิบของ ผมจะหยุดเวลาไว้ก่อนนะเพื่ออธิบายนะครับ ถ้าใครไม่ชอบให้หยุดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่าผมอยากอธิบายนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ เราชนะมาต่อเนื่องนะครับ และยิ่งเราชนะบ่อยๆ ติดๆกันอ่ะ เราจะรวยครับ เพราะฉะนั้นเวลาได้ของอะไรมา เราควรที่จะผสมอะไรได้ผสมไปก่อนนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะต่อไปแล้วเก็บความรวยเนี่ยทีละ3บาท3บาท3บาทอ่ะเราจะโคตรรวยเลยทุกคน แล้วเวลารวยเนี่ยมันจะมีเงินไปอัพกระดานแล้วก็ไปสุ่มนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้ตัวละครมา แต่ถ้าเราไม่ผสมของเรามัวแต่รอของเนี่ยเราอาจจะแพ้ก็ได้แล้วพอแพ้เนี่ยเงินมันจะหยุดทันทีครับ มันจะไม่รวยนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมมองหาของที่จะให้ Nocturne ก่อน ซึ่งมันจะมีดาบ กับ เกราะครับ มันจะได้เป็นEdge of Night มันก็ดีนะ มันไม่ใช่มันก็ดี มันดีมากๆ แต่ผมมองว่ามันเป็นของ late game หน่อยๆ ผมมองว่า Bloodthirster ในช่วงต้นเกมอ่ะมันตึงกว่า ผมก็เลยผสม Bloodthirster ให้ Nocturne ไปก่อน นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือแนวคิดนะครับ แล้วก็ ตอนแรกเนี่ย ผมก็ คิดอยู่ว่าจะผสม เวทกับเกราะเลยไหมเพื่อให้บิดแข็งนะ แต่สุดท้ายผมก็ชะลอไว้ก่อนก็เล่นไป ตอนนี้ Nocturne ผมก็มีของ 2 ชิ้นแล้วนะ ถือว่าเป็นของที่ใช้ได้เลย อาจจะไม่ใช่ของที่ดีที่สุดของ Nocturne นะครับ แต่ว่าใช้ได้เนี่ยแบบเกือบแพ้ ยังดีที่Twisted Fate ตึงอยู่นะครับ ถ้าแพ้นี่จบเลยนะ อันนี้ก็ผมเอาอ่านว่าอะไร Bookie Buddy มันคือการที่เราเอาตัวละคร 2 ตัวมายืนติดกัน แล้วมันจะโหด มันจะได้ทั้งเลือด 330 นะครับ แล้วก็ได้โล่เมื่ออีกตัวตาย ก็คือเหมาะกับสไตล์ fighter แบบเนี้ยNocturne มันออกแนวแบบ fighter นะ แต่ว่าเป็น fighter ที่เน้น damage มากกว่า ถ้าเป็นแบบป้าแอมเบสซ่าก็จะเป็นแบบ fighter แบบ fighter เต็มตัว นะครับ ตอนนี้เราใกล้แล้ว ไม่ใกล้ผมอัพเลยเว้ย เพื่อไปกระดาน 6 ครับ เราไม่จำเป็นต้อง 50 บาทตลอดเวลา บางทีเราอัพกระดานเพื่อที่เพิ่มโอกาสในการชนะนะครับ เพราะว่าเรา win มา 7 ครั้ง เราควรจะชนะต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเจอเชมบารอนนะครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว แต่ว่า เชมบารอนคนนี้ จะ 300 แล้วครับ บอกเลยว่า ตัวนี้ตัวตึงนะครับแวร์เวฟเชมบารอน ตอนนี้เรา100เต็มครับ ข้อเสียของ100เต็มคือได้เลือกของคนสุดท้าย แต่ข้อดีคือโคตรรวย นะครับ อันนี้ผมหยิบอะไรมาผมจำไม่ได้ หยิบคริNocturne ขึ้นมา 2 ใบโดยที่ไม่ต้องสุ่มอ่ะ ดวงผมส่งอยู่นะ ดวงผมส่งอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครเล่นแย่งด้วยนะครับ เพราะว่าคือเราได้ Automata มาทุกคน คือมันจะไม่ค่อยมีคนกล้าแย่งครับ ทุกคนจะแบบหลีกทางให้ Automata Emblem เพราะถ้าชนกับเราอ่ะ โห ยากมาก คือเขาต้องได้ Emblem เหมือนกัน เขาถึงจะชนเราได้ ถ้าเขาไม่ได้ Emblem เขาก็ชนเราไม่ได้ มันเสี่ยงเกินไป เสี่ยงแตก 8 ครับ แตก 8 เกมนี้ลบ 60ตอนนี้ผมได้คอกแมวมา กระดาน 6 ผมได้คอกแมวมา ถือว่าแบบ ดวงอวยนะ <laughs> ดวงอวย ดวงอวย ตอนนี้ก็ได้ไปได้ Automata 6 เรียบร้อยแล้วนะครับ ความสามารถก็คือความเสียหาย 1,100 แล้วก็ได้เกราะนะครับ มหาศาลเลย เกราะกายเกราะเวทนะครับ แบบใครเป็น Automata แบบจะยืนตึงยืน god มากๆนะครับตอนนี้ แล้วก็ชนะใสๆครับ ตอนนี้ stack win เขาเรียกว่าอะไร ผมเรียกว่า win stack อะแต่ว่ามันอาจจะถ้าเรียกให้ถูกต้องมันอาจจะ win streak อะไรสักอย่าง แต่ผมชอบเรียกว่า win stack stack อะมันดูแบบ ผมใช้คำว่า stack มาเยอะแบบ ROV อะไรเงี้ย stack stack คำไหนผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเรียกฮีโร่ผิดขอโทษนะครับ อาจจะไม่ใช่ อาจจะแบบยังรู้ชื่อฮีโร่ไม่ครบนะครับ ตอนนี้ผมมี 70 บาท ตอนนี้ผมมึน ผมมึน ผมมึนอยู่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือแบบ <laughs> ตัวมันเยอะเกิน Nocturne ผมขาด 2 ใบ Blitzcrank นะครับ โอ้โห แบบตัวแบบมาหนาแน่นมาก แล้วก็กาเลนเนี่ย ผมซื้อมาก่อนนะ เพราะว่ามันใช้แท้งได้ วงเล็บถ้าเราไม่เอาแอมเบซ่านะครับ แต่เกมนี้ผมควรไปหาป้าแอมเพื่อทำ4 Quick Striker นะครับ ป้าแอมกับกาเลนอยู่ร่วมกันไม่ได้ ถ้าอยู่ร่วมกันต้องเป็น 4 Emissary นะครับผม แต่ซื้อมาก่อน ซื้อมาก่อน เผื่อได้ใช้ เผื่อป้าแอมไม่มาไง เผื่อป้าแอมไม่รักเรา แล้วก็ อันนี้ผมขอหยุดนิดนึง ผมขอหยุดนิดนึง <laughs> ดูของผมดิ ทุกคนคือของผมแบบ ของผมเยอะมากอะแต่ว่าเอาตรงเลยนะ ผมควรจะทำดาบคิ อันเนี้ยคือหนึ่งในความผิดพลาดในเกมนี้ของผมนะ คือของ Nocturne ตอนนี้มันก็ใช้ได้แหละ มันก็โหดนะ แต่ถ้าอยากไปสุดเนี่ย ต้องทำดาบคีครับ แล้วก็ อาจจะเอา Bloodthirster ไปให้เก็บไว้ให้อัปป้าแอมเบซ่าในอนาคตอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าคิดอะไรอยู่ ก็เลยไม่ได้ทำดาบคลิให้ Nocturne นี่ก็ยังแบบไหวอยู่ดาเวน3นะครับ Family วิเขาได้ Family Emblem มาเหมือนกัน นะครับ Family Emblem เหมือนกัน แต่แบบ Automata ของเรามันตึงอ่ะ มันตึงจัดอ่ะ อันนี้ Augment นะครับ นี่ผมหยิ่งมากเลยนะผมไม่เอา เลสเตอร์ duplicate นะผมเอาขวาสุดครับเพราะว่าผมอยากให้มันเก่งทั้งตี้อ่ะ ไอเลสเตอร์มันจะสามารถทำให้อากาลิกับน็อกเทิร์นผมเป็น3ดาวได้แต่ผมมั่นใจว่าผมหาเองเว้ย <laughs> ผมอยากหาเองผมมั่นใจว่าผมหาเองเจออะเกมเนี้ย นะครับมันไม่มีคนเล่นชนเราด้วยนะครับไม่มีใครกล้าชนเรานะครับทุกคนเล่น comp อื่น นะฮะแต่ถ้าชนน่ะถ้าชนเมื่อไหร่อ่ะ augment นั้นต้องหยิบนะครับเพราะว่ามันจะเกิดอาการที่ว่าหาตัวไม่ค่อยเจอ ตอนนี้ผมอยู่กระดาน6นะกระดาน6ยาวๆแล้วก็สุ่มที่เกิน50บาทนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องต่ำ40 บาท 30 บาทไม่จำเป็นนะครับให้เกิน50บาทไว้เพราะว่าเราต้องใช้เงินเยอะมากในการซื้อบิตแข้ง นะฮะจริงอากาลีก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะผมว่า แต่มันขึ้นมาก็ซื้อไว้ก็จะ3ดาวแล้วแล้วก็อากาลิ3ดาวเรียบร้อยครับคือ3ดาวก็ดีแต่ถ้าแบบ ในเกมฉุกเฉินบางเกมเราอาจจะไม่ได้ดวงดีมากนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นนะเพราะว่าการซื้อมันก็เปลืองตังค์อยู่นะครับเน้น Nocturne บิดแข้งคอกแมว3ได้3ทวิตเฟส3ได้3ไปได้ไปนะครับ แต่ถ้าไปไม่ได้ก็เน้น Nocturne ไว้ก่อนนะครับเน้น Nocturne บิดแข้งไว้ก่อนนะครับตัวสำคัญที่สุดนะครับบิดแข้ง Nocturne จริงคอกแมวก็สำคัญนะถ้าของมานะครับก็ไปได้ นะฮะแต่ผมจะเน้น Nocturne อันนี้ผมได้อะไรมานะได้เกราะมานะครับกระดานที่ 4 5 ครับตอนนี้บิสแข้งผมใกล้จะ3ดาวแล้วนะครับโอ้โห ตัวนี้นี่ ถึกมากแต่ว่า ตอนนี้ปัญหาคือ ผมผสมนี่ครับ Edge of Night นะก็เป็นอีกหนึ่ง key item ของ Nocturne ที่ดีมากๆมันเหมือนเคียวใน ROV นะครับคือเวลาเลือดมันเหลือต่ำเวลาเลือดเหลือต่ำกว่า 60% เนี่ยจะ หายตัวไม่ตกเป็นเป้าอ่ะมันคล้ายๆเคียวนะครับแต่ตอนนี้ผมเจอพี่จีนตบ นะครับ แบบว่าอุตส่าห์ stack มา อุตส่าห์ win มารัวๆนะครับมาเจอนะอันนี้ผมก็ว่าผมอาจจะเลือก อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ผมแบบรีบผมไม่อยากสุ่มเยอะอันนี้เมื่อโค่นล้มศัตรูนะครับจะพุ่งชาร์จเป้าหมายตัวถัดไปคือจะพุ่งไปหาแบบตัวถัดไปทันทีแล้วก็ stun 1.5 วิแล้วก็ heal นะครับก็เป็นแนว fighter นะครับก็เหมาะกับ Nocturne อยู่แต่อาจจะไม่ใช่อันที่ดีที่สุดประมาณนั้นเนี่ยเขาจะโดดเวลาฆ่าได้เขาจะโดดต่อเนื่องแบบไปเรื่อยๆนะครับปึ้ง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 นะครับหมดตี้ นะฮะกระดานที่4 7ครับนี่ผมขึ้นกระดาน7แล้วเพราะว่าบิดแข้งเนี่ยเป็นตัว3บาทนะครับ ตัว3บาทเราต้องมาหาที่กระดาน7นะฮะจะมีโอกาสเจอเยอะที่สุดนะเพราะว่าเราได้ Nocturne 2ดาวแล้วนั่นเอง นะครับ เกมนี้ผมก็หาบิดแข้งก่อนนะครับ ใช่ป่าวะใช่แหละนะฮะจำได้ว่าหาบิดแข้งก่อน อันนี้ผมได้ไอลาอีมานะ น่าจะมาจาก Loot Subscription นะครับ เป็น Encounter นะ ผมก็ไอลาอี2ดาวอ่ะ มันก็แท้งดีนะ ผมก็เลย คิดว่าจะเอาลงไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ไอลาอีให้กลายเป็นออโตมาตานะครับ ด้วย Emblem นี่เราเจอกับ Family นะครับโหแวนเดอร์3ก็เอาเราไม่ลงฮะ แวนเดอร์3โดน Nocturne เหลาครับ damage Nocturne 7,500 นะครับ เฉลี่ยกับอากาลิอากาลิก็ตึงอยู่เพราะว่า 3 ดาวนะครับผม ตอนนี้บิสแข้งมาครับผม แล้วก็ป้าแอมมานะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า อักเมนเราเป็น บุกี้บัดดี้นะครับ ตัวละครต้องอยู่ติดกันนะครับ ควรจะอยู่ติดกัน แล้วจะได้โหดๆนะครับผม ไปฮะ ยาวๆ ตอนเนี้ยผมอ่ะอยากได้ ผมโอ้เจอเชมบารอนนี่หว่ากูจำได้แล้ว เชมบารอนคนนี้ครับ คอยเอาที่ 500 นะครับ ยา5น้ำยา 500 นะ อันนี้แบบผมแบบพอแพ้ปุ๊บผมขึ้น 8 เลย ผมขึ้น 8 เลยเอาไอเราอีลงครับ แล้วก็สับ ออโตมาต้าไปให้ไอเราอีนะครับ แล้วก็อันเนี้ยผมอธิบายก่อนว่าตอนนั้นอ่ะของมันมาเป็นธนูกับถุงมือ ผมเลยจำเป็นต้องผสม Last Whisper ให้คอกแมวใช้ไปก่อน แต่จริงๆแล้วคอกแมวเนี่ย มันใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่ อันนี้ผมได้เป็น Quick Silver มานะ ได้เลือกของคนสุดท้ายมันก็แบบไม่ค่อยมีอะไรให้เลือกเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็มีแอมเปซ่าใช้ได้นะครับ Quick Silver เป็นของ Style Fighter กัน CC นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ของให้ป้าแอมเปซ่านะ ถอดออกมาจากอากาลินะครับผม ไปกันต่อฮะ ตอนนี้ถ้าจะเติมให้ full นะ ผมต้องหาของแท้งอีกหนึ่งทุกคน ให้บิดแข้งผมขาดของแท้งอีกหนึ่ง อันนี้คือเจอเชมบารอนอีกแล้วนะฮะ คือเพิ่งเจอไปเมื่อกระดานมาลืนกระดานนะครับ แล้วก็มาเจออีกแล้วนะครับ เลือดผมลดไวมาก จริงๆผมควรจะเจอเชมบารอนหนึ่งครั้ง แล้วก็ควรจะสุ่มไปเจอคนอื่นปะแต่ว่ามาเจอเชมบารอนติดกัน นะครับ อันนี้แบบผมใจผมเริ่มเสียเลย เจอเชมบารอน2รอบ เลือดมันลดเยอะเกินไป หรือว่าแบบ GM เขาอาจจะมองว่าผมแบบเลือดเยอะเกิน เฮ้ย มึงลดเลือดหน่อยไหมเจอเชมบารอนหน่อย <laughs> เชมบารอน500นะฮะ ตอนนี้บิดแข้งผมเริ่มยืนไม่ไหวครับผม บิดแข้งอุ๊ย Nocturne ผมเริ่มไม่ไหวครับ เพราะว่าคนนี้ครับ STKTTC ครับ เขาเล่นเป็น 8 Enforcer ครับผม มาเป็น Enforcer Cloud Enforcer Emblem เหมือนกัน 8 Enforcer ครับ แล้ว ผมบอกเลยว่าแคทเธอรีนอ่านนี้หรือเปล่านะแคทผมอ่านว่าแคทเธอรีนอะแคทเธอรีนแบบ เก่งเวอร์อะมันเป็นตัวที่แบบ 5 บาท แล้วเขาทำ5บาท 2 ดาวได้แล้วครับผม แล้วก็ Anomaly เป็น Power Absorption นะครับ เดี๋ยวเราแวะมาดูเขาหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ 8 Enforcer นะฮะ แทงหน้าน่าจะเป็น Loris นะครับ มีการผสม เซวิก้าเข้ามานะครับ เซวิก้าใส่ Enforcer เป็นตำรวจนะ <laughs> เซวิก้าเป็นเชมบารอนนะครับ เขาเสพนะคนเนี้ย เขาเสพนะ แต่ว่าเปลี่ยนผู้เสพเป็นตำรวจครับคนนี้ คนนี้โหดมาก แต่สุดท้าย เขาต้องตายลงไปครับ เพราะว่าเลือดเขาน้อยเกินไป เลือดเขาเหลือแค่ 5 ครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของเขาที่แบบว่าช่วงต้นเกมแพ้บ่อยนะครับ เขาเลยโดนเชมบารอน ตบแตกไปนะครับ อันนี้ผมอธิบายก่อนว่าจริงๆผมอาจจะแพ้ 8 Enforcer นะ เพราะว่าเขาดูเหมือนเขา late กว่านะครับ เขาได้แบบแคทเธอรีน 2 ดาวนะครับ ในขณะที่เราใช้ตัว 2 บาท 3 ดาวแบกอยู่นะครับ อันเนี้ย อ่ะผมหยุดก่อน ก็ข้อดีของ comp นี้นะครับ 6 Automata 4 Quick Striker คือต้นเกม โหดมากๆ คือต้นเกมแบบ ผมชนะรัวๆ เลือด100นะฮะ แล้วพอเลือดมันเหลือเยอะๆเนี่ย มันทำให้ เวลาเราเจอเชมบารอนอ่ะ เราจะตายเป็นคนสุดท้ายครับ คนอื่นจะโดนเชมบารอนตบตายไปก่อน อันนี้ข้อดีคือต้นเกมโหดมาก แล้วเราจะเหลือเลือดเยอะมากๆในช่วงท้ายเกมนะครับทำให้เราแบบมีเวลามากขึ้น มีเวลาในการตัดสินใจในการหาตัวอะไรต่างๆ ทางสู้ทางเดียวของผมเท่าที่ผมคิดได้ในตอนนั้นคือ ทำป้าแอมเบซ่าที่เรามีอยู่นะครับ ให้กลายเป็น 3 ดาว ตอนนี้เรามี 4 ใบครับ ขาดอีก 5 ใบ กับเงิน 25 บาท อันเนี้ยผมพยายามซื้อ ตัวละคร 4 บาทมาตุนไว้ในบอร์ดนะครับ เพื่อที่ให้มีโอกาสหาเอมเปซ่าได้ง่ายขึ้นนะครับ การที่เราซื้อตัว 4 บาทมาตุน จะทำให้ป้าเอมเปซ่าออกง่ายขึ้น แล้วก็บิสแข้งนะครับ ขาดของแท้งอีก 1 ชิ้นนะครับ ป้าเอมเปซ่าผมถือว่าของค่อนข้างดี ส่วน Nocturne นะครับ ผมว่าอาจจะขาดดาบคินะครับ ถ้าเปลี่ยน Bloodthirster เป็นดาบคิน่าจะ โอเคขึ้น คอกแมวนะครับ ถ้า 3 ดาวแล้วของมาตรงจุดกว่านี้น่าจะดีขึ้น เหมือนเกมนี้ผมจะลืมโยกของ ให้ทวิตเฟสอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของผมนะ แต่ ผมไม่มีที่ดึงแล้วนะครับเหมือนผมดึง Nocturne บ่อยไปนะครับผมสับของ Nocturne บ่อยไป มันก็เลยที่ดึงของมันก็เลยหมดนะครับ ถ้าโยกให้ทวิตเฟสก็น่าจะโหดกว่านี้นะฮะอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมเป็นการคุยแบบว่าก่อนที่เราจะไปนะ นี่ก็คือ comp ของเขานะ comp ของเชมบารอนนะครับ ส่วนนี้ผมพยายามสุ่มเว้ย พยายามสุ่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 มจนตังหมดอ่ะ ก็ไม่เจอป้าเอมเบซ่าเพิ่มก็ ปะ นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครับ กับเชมบารอนคอยเอา500นะฮะ Nocturne เราตีครับ Nocturne เราตีดู damage ครับ Nocturne เราตีโอ้ยเลนนี้3ดาวครับแล้ววิกเตอร์ยกเราฮะบิดแข็งยังยืนอยู่ครับแต่ว่า damage แนวหลังไม่มีครับโอ้โหแล้วเดี๋ยวดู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 คือแบบ item เนี้ย item ของซิลโก้อะเนี่ยอันเนี้ยมันคือทำให้ศัตรูติดเชื้ออะไรสักอย่างคือ item นี้มันเหมือนแบบทำให้ฮีโร่ฝั่งเราอะเหมือนไปเสพไว้แล้วก็กลายเป็นฝั่งเขาเฉยเลยนะครับเนี่ยบิดแข้งอะอยู่ดีหันมาตบคอกแมวเฉยอะ มันเอาตัวผมไปด้วยอะดูดิ นี่คือความแบบความโหดของเชมบารอนนะครับแล้วก็ผมก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้ผมไม่ไหวกับเชมบารอนจริงก็ comp นี้เล่นง่ายแล้วก็โหดมากๆสามารถไปเล่นตามได้เลยนะครับจะไต่ตั้งแต่ rank ต้นๆก็ได้นะครับไม่มี emblem ก็เล่นได้นะเล่นเป็น4 Quick Striker 4 Automata ก็ได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนหรือว่าคลิปนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรสามารถคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนทานข้าวอย่างอร่อยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ